เอาแล้วครับกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะมาพบกับพี่แล้ววันนี้คำถามกวนทีนใหม่อีกแล้วครับมา สลิมเคย เขตไหน ในเขตกรุงเทพ ในกรุงเทพในกรุงเทพมหานครกรุงเทพ ถ้ามันมีไม้ยมกผมขออ่านว่า กรุงเทพมหานครเลยละกัน ประเวศ การไปสลือบางอังเคยกับ <laughs> โอ้อะไรเนี่ยฮะ ศูนย์ อย่างนี้ก็ได้ศูนย์อยู่ดี ใบอะไรใช้ไล่ยุงได้ ใบตอ ใบกอด ใบกอดใบไอใบ <laughs> ไอ้ชา อันนี้งานพิเศษหรืออะไรครับเนี่ย อย่างนี้ก็1 คะแนน จะได้เกิน5 คะแนนไหมเนี่ยโอ้ เกาะอะไรเห็นฉันวิ่ง เกาะซีมีรันไม่ใช่ เออ พยะ เอาจีรอนวัด โอ้ จะได้เกิน3ทำไมโจรถึงไม่ค่อยจี้ร้านขายยากว่าฟ้า เพราะฟ้าทลายโจร <laughs> ว่าอะไรมีโพจีวรพาขยอนพาป่าเดิน ต่อไปนะครับได้ แอร์อะไรร้อนโอ้คำถามเดิมแออัด หัวใจของคนอยู่ข้างไหน ล่าง ปอด ปอด <laughs> เดี๋ยวขอถามภาษาอังกฤษสักครู่เดี๋ยวขอจะเช็คกันต่อนะชาติ เสียงดังเกินเสียงจะดังเกินไปไหน คิดว่าใต้ทะเลมีเฟซ อ้าวคำถามเดิม คำถามเดิม อ้าวคำถามเดิม ภาษาอังกฤษอักษรใด บ้างนิสัยดีที่สุด A B C ดีนอกจาก ดีนอกนั้นไม่ดีโอ้ What the fuck มันนี้ไม่ใช่ อันนี้แบบพิเศษเลยใช่ไหม โอ้คำถามเดิม โอ้คำถามเดิม บ้านอะไรไม่รับเด็ก อุ้ยลืมแป๊บเดี๋ยวลืม เดี๋ยว อ่ะ บ้านอะไรไม่รับเด็ก บ้านคนชรา สวัสดีครับกับคนไม่ชาตินา คำถามเดิมอีกบางกะปิ อ๋อ อันนี้ก็ถาม อันนี้ก็คำถามเดิม โอ้ยตอบผิดอีกคำถามเดิมเหมือน EP 2เหมือน E ตอบคำถามตอบผิดเหมือนเดิมเหมือน EP 2 2ดาวคือรถตำรวจโท5ดาวคืออะไร ไก่ย่าง5ดาว ได้โอเคจัดไป ได้เดี๋ยว ได้เดี๋ยวจัดให้ จังหวัดอะไร มีเรือเยอะที่สุด นครศรีธรรมราช นครศรีธรรมราช เพราะมีรอเรือนั่ง5ตัว <laughs> มันเป็นแค่ชื่อจังหวัดมันเกี่ยวอะไรกับมีเรือเยอะที่สุด เกรียนเกรียนจริงๆเกรียนจริงๆ โอ เคคำถามต่อไปนะครับ ดอกอะไรใช้ไหว้ พระในวัด ดอกไม้ธูปเทียน <laughs> ไม่รู้ข้อหมาไม่เคยบอกผม คำถามสุดท้ายนะครับ รถอะไรล้อเยอะที่สุด รถ10 ล้อ รถขนยาง <laughs> โอ้เกียร์มากเลยครับสำหรับขอแค่นี้ก่อนนะครับ